สวัสดีครับผมวันนี้ ผมจะมาผัดมะเขือยาวนะครับใส่หมูสับ เมนูก็คือผัดมะเขือยาวใส่หมูสับนะครับ มันมีหมู วัตถุดิบมันไม่มีอะไรนะครับมีหมูสับเนาะ ถ้าเป็นหมูสดดีนะครับผม แล้วก็ มีมะเขือยาวเนาะหั่นแฉลบนะครับ แล้วก็ กระเทียมขาดไม่ได้เนาะ กระเทียมตอนนี้ผมใส่หอมแดงมาด้วยนะครับ แล้วจากในครัวผมว่าหอมแดงมันก็หวานนะ บางคนเราลืมใส่ไปมากกว่า อร่อยนะครับผสมผสานกันไปเนาะการออกฤทธิ์หอมระเหยมันไม่เหมือนกันนะเมื่อมันมาผสมผสานกันเขาเรียกว่ามาแมทกันนะครับมันจะอร่อยนะครับผม ของ เราพลาดไม่ได้ก็คือต้องใส่ใบโหระพานะครับผม ก่อนจะสุกเนาะ โบราณโบราณเขาก็ใส่กันมาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่า คนสมัยโบราณเขารู้นะว่าถ้าเป็นเผ็ดเนี่ยเขาจะใช้ใบกะเพราอะไรเงี้ย นะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาว่า sweet basil เนาะ คนอ่าน basil เงี้ย แล้วก็ พริกกะเพราก็เรียกว่า hot basil นะฮะมันร้อนเนาะ ครับผม เริ่ม กระทะเริ่มร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันเลยนะครับผม นี่ก็ ช่องผมเชฟส่งง่ายๆนะครับทำอาหารอย่าไปคิดอะไรมาก ดัดแปลงนะครับอาหารของผมสไตล์อย่างนั้นนะไม่ได้ คือถ้าจะเอาเข้าสูตรอะไรตาม สูตรอาหารอะไรพวกนี้มันยุ่งยากนะครับแล้วบางทีเครื่องเทศเราไม่พร้อมนะ ยิ่งอาหารยุโรปนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลย โรงแรมบางอย่างมันก็สั่งมาจากต่างประเทศกันเนาะ มันเป็นวัตถุดิบดีๆครับที่จะเอามาปรุงรสให้เราเนาะแต่เรา พอดัดแปลงได้ก็โอเคละ ยังมากก็ใกล้เคียงอะครับผม นะเราแล้วก็เอากระเทียมเนี่ยเป็นหลักการอยู่แล้วเนาะ ที่ต้องเอากระเทียมลงไปทอด ไปผัดให้มันหอมก่อน มันมากของผัดมากกว่าการต้มการตุ๋นนะ สังเกตดูเนาะ เพราะงั้น เราก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ สมัยนี้เกี่ยวกับ โรคระบบหลอดเลือดและหัวใจ สมองตีบอะไรนี่ครับ แล้วก็เลือกน้ำมันหน่อยนะครับผม ผมก็ใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ ไม่ได้โฆษณาอะไรให้ใครทั้งนั้นนะครับ แต่แล้วก็ คือเราต้องดูแลสุขภาพเราเนาะ ใส่หมูลงไปนะครับผม หมูสับเนี่ยครับ บางคนก็ชอบติดมันหน่อยๆนะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะเนาะ แค่รวนไปสักพักก็ต้องใส่นี้เลยนะครับ เพราะว่า มะเขือยาวนี่มัน สุกช้าหน่อยนะ รวนเข้าไปด้วยกันเลยครับ ใส่น้ำไปหน่อยนะครับ พริกชี้ฟ้าสลับนะครับผม หน่อยนึง ขอให้มันมีกลิ่นพริกเนาะ แล้วก็ปรุงรสแล้วครับผม ฝาเขียวนะครับ ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหอย กะเอานะครับผม ไม่ได้ตวงอะไรนะฮะ เพราะเรารู้เองว่าขนาดนี้มันอร่อยแล้ว มันเพียงพอแล้ว น้ำตาลทรายนะครับผม นิดหนึ่งครับ พริกไทยนะครับพริกไทยป่น พริกไทยป่นนี่เวลาเราใช้ไปนานๆนะ มันจะติดนะครับ ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับแทงเข้าไปในรูเช็ดๆหน่อยนะครับผม แค่นี้มันก็ ออกแล้วครับผม ถ้าสีสันมันไม่ดีนะฮะ ที่จริงซีอิ๊วขาวนี่ซีอิ๊วดำเนี่ย มาเพื่อที่จะเพิ่มสีสันมากกว่านะ สีสันแล้วก็ มันจะหวานนิดๆนะ ใส่เข้าไปนะครับเพราะว่าหมูมันเหมือนกับขาวๆอย่างเงี้ย แล้วก็ผัด ผมว่า ทางที่ดีก็คือ ใช้ แป้งข้าวโพดผสมน้ำ แล้วก็ใส่ไปหน่อยหนึ่งครับให้มันเหนียวเหนียวนะฮะ เนี่ยครับผม หลายๆอย่างนะครับเช่นผัดกะเพราอะไรพวกนี้ ให้มันดูเหนียวๆนะแล้วมันจะไป มันเพิ่มรสชาติด้วยเนาะไอ้แป้งข้าวโพดมันออกหวานนิดๆนะ เสร็จแล้วก็ มันจะ ไปดึงดูดพวกไอ้ กลิ่นหอมระเหยของ สมุนไพรต่างๆนะครับผม ก็ใส่ใบ โหระพาเนาะ ก็ได้แล้วครับเมนู ง่ายๆนะครับ ผัด ไอหมูใส่ ไอ มะเขือยาวนะครับผม ว่าโอเคแล้วครับรสชาติได้แล้วครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่องของผมด้วยดีมาตลอดเนาะพบกันใหม่นะครับผมในคลิปต่อไปนะครับ